มาพบญาติมิตร คิดรักใคร แสนดีใจ เจอจ้า งานสุขสม พระ บัญชา สุขสันต์หันษา ไม่เศร้า ขอให้ ผู้ชม ญาติมิตร ขอโปรด ได้คิดเมตตา มารวมสุขสันต์ หันษา ด้วยความเมตตา ลูกเต้า ชีวิตอย่ายุ่ง ร่มเย็น มีชื่อเสียง ก็เด่น เทียมดาว
สาธุสาธุ ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
รักต่างชนชั้น มีชุ่มช่ำหัวอก ระกำเก็บกด ไม่อาจจะรู้ อนาคต กลัวรัก ไม่สด ซึมเศร้า ความรักไม่หนุน ผมบุญไม่หนัก กลัวตายเพราะรัก นอเรา ดีใจนะได้มาพบกับญาติมิตรทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ทั้งท่านผู้ชม และก็ศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือจะเป็นรุ่นพี่รุ่นอานะครับก็ คงจะมาชมกันนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานก็ขอความกรุณานะครับตอนนี้กฎหมายนะครับห้ามดื่มสุราในวัด อย่างเปิดเผยนะครับ นะครับ ถ้าหากว่าท่านเจ้าหน้าที่นะครับมาพบ นะครับท่านจะถูกจับนะครับโดนปรับนะครับเท่าไหร่ไม่ทราบไม่เคยโดนจับในวัดสักทีห้า ห้าพันบาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับก็กรุณานะครับในวัดในวานะครับ ก็อย่าดื่มกันอย่างเปิดเผยนะฮะ ผมครับมีชื่อว่า ออกหลวงยมราช รับราชการเป็นที่ไว้วางพระราชทัยของพระองค์ท่าน แต่สิ่งที่มันคาใจในความผิดติดตัว แม้วันตายก็ไม่สามารถที่จะอภัยตัวเองได้ โบราณท่านกล่าวว่าความรักทำให้คนตาบอด เมื่อความรักมันเข้าตา ความเสน่หามันมีอยู่ในใจยากนักที่กระจัดปัดเป่า ตัดบัวยังเหลือใหญ่ชั้นใด ความรักก็ตัดไม่ได้ ในฉันนั้น แม้ไฟสูงเกินศักไฟรักเกินตัว ผมรู้ตัวว่าเงาหัวมันจะไม่มี แต่องค์หญิงพกาวรีนั้น ก็เกินกว่าที่จะหักห้ามใจ ทำให้เรานั้นลักรอบได้เสีย มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เกรงนักว่าคนจะล่วงรู้ เมื่อคลอดแล้ว ก็ไปฝากไว้ที่วัด ให้อาจารย์ของเราเมื่อครั้งยังเป็นศิษย์วัดเลี้ยงดู อุปการะต่อไป และที่สำคัญ สิ่งใดก็ตามที่เป็นความลับเขากล่าวไว้ไม่มีในโลก ยิ่งจะปิดบังเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดันทุรังให้เปิดเผยขึ้นมาเท่านั้น ตอนนี้องค์หญิงพกาวรีตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนด้วยกันแล้ว ไม่รู้ว่าออกคราวนี้จะไปฝากใครที่ไหนได้ เก่งเหลือเกินว่า มันจะเหมือนชีวิตจริงที่ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างมา มันจะจบลงเพราะเด็กคนหนึ่งเท่านั้น วันนี้อย่างไรก็ตาม เดี๋ยว จะไปหากว่าจะนัดพบกันได้ ต้องวันพระสิบห้าค่ำเราจึงจะเป็นคนเต็มคน ไปพบองค์หญิง ถ้าแปดค่ำก็ยังไม่เต็มตัว เออเดินทางเออ มุ่งหน้า มิได้ช้า ในวันนี้เออ ยมราช